ครับ สวัสดีครับทุกท่านเฮียหยวนคนเดิมกลับมาอีกแล้วนะครับ เมื่อวานเฮียหยวนงดในช่อง YouTube เฮียหยวนพารวย เนื่องจากมีสมาชิกเข้ามา ด่านะครับ ถามว่าพอใจไหมก็ไม่ได้โกรธอะไร แต่เวลาถูกก็รบกวนชมกันบ้าง ก่อนอื่นนะครับ ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนเฮียหยวนอย่างเป็นทางการ แอท ลีกาซัด เก้าหนึ่งหนึ่ง เว็บฟุตบอลออนไลน์ที่น่าเชื่อถือและมั่นคงที่สุดในขณะนี้ ตอนนี้เรามีลิงก์รับทรัพย์ ที่เน้นการลงทุนที่ง่ายและสร้างเงินจริงอย่างเป็นระบบ ที่คิดค้นและลงตัวที่สุดในขณะนี้ สนใจสมัครสมาชิก กดลิงก์ด้านล่างบริเวณใต้คลิป ผมทำแถบลิงก์สีฟ้าเอาไว้ให้แล้ว เพียงคลิกกดสมัครเข้าไป ก็จะได้เป็นส่วนหนึ่งในกลุ่มทีเด็ดเฮียหยวนแจก วี ไอ พี ลิงก์รับทรัพย์ เฮียรวยได้ ทุกท่านก็รวยได้ สนใจรายละเอียด กดลิงก์รับทรัพย์เพื่อมาฟัง รายละเอียดได้เลยนะครับทุกท่าน ก่อนอื่นนะครับ ขอสรุปผลทีเด็ดในกลุ่มทีเด็ดเฮียหยวนแจก วี ไอ พี กันก่อนนะครับ เมื่อวานโอเอกาชนะ สามศูนย์ กินเต็มนะครับ ส่วน วี ไอ พี อินเตอร์คูคู่ชนะ หนึ่งศูนย์ กินเต็ม ส่วนเวสต์แฮมสูง สองจุดสองห้า กินเต็ม แยกกินเต็มทุกบิน สเต็ปสาม ในกลุ่มทีเด็ดเฮียหยวนแจก วี ไอ พี ก็ยังคงบวกกันต่อเนื่องนะครับ ยินดีกับสมาชิกทุกท่านด้วยจริงๆ มาครับ วันนี้เฮียหยวนสนใจไปทางบอล เอฟ เอ ครับ อังกฤษรอบรองชนะเลิศ หรือรอบสี่ทีมสุดท้าย เตะที่สนามเวมบลีย์สเตเดียม เตะเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีตรงตามเวลาบ้านเรา อาร์เซนอลเจอแมนเชสเตอร์ซิตี้ มาดูการจัดตัวผู้เล่นและระบบการเล่นของอาร์เซนอลและแมนเชสเตอร์ซิตี้กันนะครับ วันนี้อาร์เซนอลจัดชุดผู้เล่นชุดที่ดีที่สุด ลงเจอแมนเชสเตอร์ซิตี้มาในระบบ สาม สี่ สาม ของกุนซืออาร์เตต้า โดยมีสามประสานในแดนหน้า โอบามิยอง ลากาเชคที่ทำผลงานได้ดีมากนะครับ ส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้ วันนี้ก็ดูว่าการจัดตัวผู้เล่นถือว่าชุดที่ดีและลงตัวที่สุดของแมนเชสเตอร์ซิตี้เช่นกัน มาเลส ก็ลงได้เป็นตัวความหวังของแมนเชสเตอร์ซิตี้ เป๊ปวันนี้จัดชุดผู้เล่น สี่ สาม สาม โดยเน้นกองกลางและเกมลุกถึง หก ตำแหน่ง เป๊ปก็ยังถือว่าเป็นกุนซือ ที่เคยเป็นลูกพี่ของอาร์เตต้า ลักษณะการ แข่งขัน และการจัดระบบของแมนเชสเตอร์ซิตี้ อาร์เตต้ารู้ดีนะครับว่าเป๊ปการจัดตัวผู้เล่นและระบบการเล่นเป็นยังไง แต่ก็ยังยอมรับนะครับว่าตัวผู้เล่นของอาร์เซนอลยังดูด้อยกว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ ทำให้วันนี้เฮียหยวนพามาดูตารางคะแนนของแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมรองแชมป์พรีเมียร์ชิพอังกฤษในฤดูกาลนี้ เล่นไป สามสิบหก นัด ชนะ ยี่สิบสี่ เสมอ สาม แล้วก็แพ้ เก้า ส่วนอาร์เซนอลเล่นไป สามสิบหก นัด ชนะ สิบสาม เสมอ สิบสี่ แล้วก็แพ้ เก้า เห็นได้ชัดนะครับว่า อาร์เซนอลยังเป็นทีมที่เสมอมากกว่าแพ้ และชนะ มาดูสถิติการพบกัน สาม นัดหลังสุดในฤดูกาลก่อนในปี สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ เป็นทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะอาร์เซนอลทั้ง สาม นัดหลังสุดที่พบกัน ชนะ สามหนึ่ง ชนะ สามศูนย์ และก็ชนะ สามศูนย์ และให้ดูและสังเกตให้ดีๆนะครับว่าสกอร์ มีมากกว่า สาม ประตู และเท่ากับ สาม ประตูถึง สอง นัด ทำให้วันนี้เฮียหยวนสนใจแนวทางในการลงทุนดังต่อไปนี้ วันนี้นะครับเฮียหยวนให้บอล เอฟ เอ คัพรอบรองชนะเลิศ สี่ ทีมสุดท้าย เป็นการเจอกันของแมนเชสเตอร์ซิตี้เจออาร์เซนอล จากสถิติ เห็นได้ชัดนะครับ ว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้เจออาร์เซนอลทีไร เป๊ปมักจะทำผลงานได้ดีกว่าอย่างเห็นได้ชัด สามนัดหลังสุดพวกเขาชนะรวด และเก็บ เก้า คะแนนเต็มเมื่อเจออาร์เซนอลทำให้วันนี้เฮียหยวนสนใจแนวทางในการลงทุน ให้กดต่อ แมนเชสเตอร์ซิตี้และกดสกอร์สูงที่ราคา สาม ลูก เป็นราคาที่น่าลงทุนที่สุดสำหรับวันนี้ มาสรุปช้าๆ ชัดๆ กันอีกครั้งนะครับสำหรับแนวทางในการลงทุนสำหรับวันนี้ วันนี้นะครับเฮียหยวนให้บอล เอฟ เอ คัพรอบรองชนะเลิศเป็นการเจอกันของแมนเชสเตอร์ซิตี้เจออาร์เซนอลเตะเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีตรงตามเวลาบ้านเรา จากแนวทางที่เฮียหยวนได้สรุปและวิเคราะห์ไว้ข้างต้นแล้ว ฟอร์มการเล่นสามนัดหลังสุดและสถิติการพบกัน เห็นได้ชัดนะครับว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้มีผลงานที่ดีกว่าอาร์เซนอล แม้พวกเขายังมีลุ้นในศึก ยูโรป้าขออภัยครับ ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก แต่แมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ยังต้องการถ้วย เอฟ เอ คัพใน เกาะอังกฤษอยู่นะครับ ส่วนอาร์เซนอลพวกเขาไม่มีลุ้นอะไรแล้วในเกมยุโรป พวกเขาต้องเน้นเกมนี้เพื่อลุ้น เป็นแชมป์และไปเตะยูโรปาลีกในฤดูกาลหน้า แต่ศักยภาพทีมแล้วต้องยอมรับนะครับว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ดูดีและเหนือกว่าอาร์เซนอล แต่เฮียหยวนสนใจแนวทางในการลงทุนไปทางให้กดสกอร์สูงที่ราคา สาม ลูก เป็นราคาที่น่าลงทุนที่สุดสำหรับวันนี้ จะชนะมากชนะน้อย แพ้มากแพ้น้อย นัดเดียวจบ ไม่มีการเล่นเย่าเยือน นัดนี้ ถ้ายิงประตูเร็วไหลแน่นอนนะครับสำหรับสกอร์ ชอบไหมครับ ถ้าชอบให้กดตาม ถ้าไม่ชอบสวนได้สวนเลยนะครับ เพราะการลงทุนมีความเสี่ยง ต้องเข้าใจหลักในการลงทุนด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามบริเวณด้านล่างเพื่อเวลาเฮียหยวนอัพคลิป สมาชิกจะได้นำแนวทางไปวิเคราะห์ต่อแบบตรงไปตรงมา และอย่าลืมกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮียหยวน ขอขอบคุณ แอทลีกาแซดเก้าหนึ่งหนึ่ง เว็บฟุตบอลออนไลน์ที่น่าเชื่อถือและมั่นคงที่สุดในขณะนี้ อย่าลืมนะครับ อยากลงทุนที่ง่ายและสร้างเงินจริงอย่างเป็นระบบที่คิดค้น และลงตัวที่สุดในขณะนี้ สนใจสมัครสมาชิก กดลิงก์ด้านล่าง บริเวณใต้คลิปผมทำแถบลิงก์สีฟ้าเอาไว้ให้แล้ว เพียงคลิกกดสมัครเข้าไป ทุกท่านก็จะเป็นส่วนหนึ่ง และร่วมงานกันกับเฮียหยวนนะครับ ขอบคุณครับ